วันนี้นะครับช่วงสองสามทุ่มนี่แหละ ตัวเกม Hitman สาม ก็จะอัปเดตกลายเป็นเวอร์ชัน สองจุดสามจุดศูนย์ ซึ่งอัปเดตที่ผมดูเนี่ยผมเริ่มมาเจอแล้วนะอันแรกโอ้เขาใส่ถุงเนี่ยกลับไปในหัวนักโทษในด่านมาราเกช ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราเล่นกันมานะนักโทษเนี่ยเขาก็จะใส่ถุงคลุมหัวอยู่แล้ว แต่ว่าทำไมเขาถึงบอกว่าเขาเอากลับคืนไป แปลว่าเขาเอาออกเหรอ งั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาเอาออกจริงหรือเปล่า
Yes. Time to decide. What should I do then?
Target down. Move on to Klaus Strandberg.
แล้วก็ในด่านเมโนซานะครับเขาทำให้ Sniper Rifle เนี่ยกลายเป็นของที่ผิดกฎหมายนะฮะซึ่งปกติแล้ว Sniper Rifle เนี่ยตั้งแต่ Hitman สอง ขึ้นมา เขาได้ทำให้มันกลายเป็นของผิดกฎหมายนะครับทำให้เราเนี่ยต้องเอาใส่กระเป๋าไป แต่แปลว่าตอนนี้ในในด่านเมโนซาเนี่ยแปลว่าถือ Sniper Rifle ได้เหรอ ไปดูกัน
What's going on here? What happened?
ในด่านดาร์ธมอลนะครับบอกว่าเขาแก้ปัญหาแบบเวลาที่ สี่สิบเจ็ดเนี่ยกระโดดข้ามกำแพง บางครั้งมันจะติดนะฮะโดยเฉพาะแถวห้อง trophy room เนี่ยน่าจะติด ไปดูกันนะครับว่ามันติดจริงหรอ ดูแล้วมันก็ไม่ติดนะฮะ เออว่าแต่บั๊กนี้ยังอยู่หรือเปล่า อ้าว อ้าว อ้าวยังอยู่เหรอ ยังใช้ได้เหรอ ในด่านฉงชิงนะครับ ชุดสูทลิ้นสูทเนี่ยโดนฝนน่าจะไม่เปียก ซึ่งปกติในด่านฉงชิงเนี่ยชุดต่างๆถ้าโดนฝนนะ ถ้าคุณสังเกตดูมันจะมีน้ำฝนมาแปะตัว แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าคุณเอาชุดลิ้นสูทมาใส่ เห็นนะครับว่าตัวเปียก แต่หัวเนี่ย ชุดสูทที่ชื่อว่า Arcane Tuxedo Suit เนี่ย มันจะมีหัวของ สี่สิบเจ็ด เนี่ยโผล่ขึ้นมาให้เห็นอยู่ ซึ่งในชุดสูทเนี่ยใน Hitman สามไม่มีนะสิ ผมก็เลยไปไล่หาดูว่ามันทำยังไงถึงจะได้มา นั่นก็คือผมต้องเล่น Feature Contract ยี่สิบห้า อัน เพื่อทำคลิปนี้ครับแล้วนะครับเมื่อคืนเนี่ย ผมต้องนั่งเล่น Feature Contract ยี่สิบห้า อัน เพื่อจะปลดล็อกสูทนี้มา เพื่อทำให้คุณเห็นว่าหัวมันโผล่แค่นั้นแหละ ยิ่งผมจะโกงนะ ในด่าน Island of Scale เนี่ยมันมีชุดเนี้ยคล้ายๆกันอยู่ ผมก็จะไปใส่ดูที่หัวทะลุไหม มันก็ไม่ทะลุนะฮะ ก็คือมันเป็นแค่ไอชุด Arcane Tuxedo Suit แค่นั้นแหละ ผมเลยต้องนั่งปลดล็อกมาเพื่อเอามาให้ดูอะแค่นั้นแหละ แล้วเขาถึงขั้นมี mod มาแก้เลยอะแล้วไม่ได้แก้แค่ชุดเดียวนะ ชุดไหนที่เนื้อมันโผล่เนี่ยเขาแก้หมดเลย แต่ว่าของ Official เนี่ยเขาเพิ่งแก้ชุดเดียว แล้วก็นี่ครับ ตอนนี้ challenge เนี่ยเขามีให้กดเลือกได้นะว่าเราจะให้โชว์ยังไงแบบโชว์ทั้งหมด โชว์ที่แบบว่าทำสำเร็จไปแล้ว โชว์อันที่อันทำไม่สำเร็จ หรือว่าโชว์อันเฉพาะอันที่มีรางวัล ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเรากด F เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนให้ แต่ทีนี้พอกด F ปุ๊บมันจะมี option ให้เลือกว่าจะเลือกเป็นแบบไหนได้ อันนี้เขาแก้ให้ เอ็น พี ซี ที่โดนวางยาให้ปวดท้องแล้วต้องไปอ้วกเนี่ย มันแบบว่าแบบว่าจะต้องไปอ้วกที่ชักโครกมากขึ้นนะครับ แบบปกติสมมุติเราวางยาเนี่ยให้มันปวดท้องเนี่ยเพราะเราอยากจะให้มันไปอ้วกที่ชักโครกเราก็ได้จับมันกดลงน้ำได้ไง แต่ทีนี้เนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าไอเนี่ยมันดันไปอ้วกตรงถังขยะ เราก็เลยจับกดถังขยะไม่ได้ไง ก็เลยเพิ่มให้มันไปอ้วกที่ชักโครกมากขึ้น ซึ่งผมขี้เกียจลองแล้วอะเพราะผมลองไปดูวิธีปลดล็อกระเบิดอ้วกเนี่ย เราต้องเล่น escalation สิบสอง อัน ซึ่ง escalation เนี่ยมันหนักกว่า Future Contact อีก เพราะ Future Contact เนี่ยเราเล่นทีเดียวจบ แต่ escalation เนี่ยหนึ่งอัน มันจะแบ่งแยกเป็นย่อยๆอีกห้าอัน หรือว่าสามอันในนั้น ซึ่งตายไม่เอาผมเลิก ถือว่าเขาแก้แล้วกัน ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้พอ
จบ